Super เจ็ด เค เจ อาร์ แล้วก็กบติดปีก New Gen ครับสามเซน นี่ครับซื้อเหยื่อ ลุ้นรับลอกเสื้อเหยื่อฟรีอีกครับนี่ไปตำกันได้ครับ มาลองดูว่าจะมีผลงานไหมครับไม้นาตัวเองนี่แหละ เรียบร้อยครับ เต็มแหละ เนี่ย Super เจ็ด เค เจ อาร์ นะครับ ไม้ตะปนครับไม้ไม้นา เดี๋ยวเก็บไปก่อน โอ้ยน้ำใส่